สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับ อยู่กับน้ำฝนดั้มซิ่งครับ วันนี้ช่างวินนะครับ เดินทางมาแต่จังหวัดสุรินทร์นะครับ มาจับ pressure ให้เจ้า Mark สี่ เอส เค สองร้อย ครับ เมื่อกี้เพิ่งทำคันเล็กเสร็จนะครับ แล้วก็มาต่อคันใหญ่ มากระบะนะครับ มาตั้งแต่เช้านะครับ ตอนนี้ก็บ่ายแล้วครับ บ่ายสองแล้ว ตอนนี้กำลังจับระบบอยู่ครับ มากับช่างสองคนครับ
สามร้อยสามสิบ มันเต้นอยู่
คันเล็กของน้ำฝนครับ จวดแล้วตอนนี้ ตอนนี้จับตัวเดินอยู่ครับ นะครับ เอาค้อนงัดไว้ ค้อนงัดไว้ ดูแรงดันน้ำมันนะครับ ดูแรงมัน พี เอส ไอ ตั้งระบบน้ำมันให้ balance ทุกจุดครับ คันเล็ก คันเล็กเสร็จแล้วก็มาต่อคันนี้ ของน้ำฝนนี่จวดเลยครับ แต่ไม่ได้ถ่ายคลิปให้ดูครับ วิ่งไปซื้ออะไหล่มาครับ กลับมาก็ว่าเสร็จแล้ว <laughs> ก็เลยลองขับดูครับ เดี๋ยวค่อยไปชมตอนทำงานกันครับว่าเร็วแรงจวดแค่ไหนนะครับ คือไม่มีโหลดเลยนะครับ แล้วก็ควันดำนี่หายนะครับ ตั้งแต่เราเอามานะครับ คันเล็กอ่ะ จะมีติดควันดำครับ ติดโหลด ติดโหลดนิดนึงเวลาเราทำงานควบนะครับ ตอนนี้หายหมดแล้ว เดี๋ยวค่อยไปชมตอนทำงานครับ เจ้าคันเล็กเจ้าเสือน้อย เดี๋ยวคลิปนี้ผมพามาชมคันใหญ่ครับ เอส เค สองร้อย อ่าเรามาชมกันครับ หลังจากที่ช่างวินตั้ง pressure ใหม่นะครับ ระบบก็ประมาณนี้เลยครับ ไม่ได้เร่งแรงเลยครับ เร่งประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นิ่มๆเลยครับ ตั้งแต่ซื้อมานะครับ ก็ไม่เคยจับ pressure สักครั้งอาการโหลดอะไรก็หายไปนะครับ นี่ครับตัวเดิน ก็ทำงานขุดตักหน้าดินนะครับ แล้วก็เร่งเครื่องประมาณนี้ครับ ป๋าขับครับ อันนี้จะโกยดินเหนียวออกนะครับ เราจะขึ้นชั้นสองนะครับ วันนี้มาออกหน้างานครับ ก็หลังจากที่ช่างวินตั้ง pressure เสร็จแล้วก็ได้มาออกงานครับ มาลงหน้างานจริงเลย อันนี้ถมไปชั้นแรกนะครับ ประมาณห้าสิบกว่าเที่ยวแล้ว จะขึ้นมาชั้นสองครับ เอาระดับสูงกว่าพื้นเดิมประมาณศอกหนึ่งครับ ก็วิ่งกันสองงานครับ งานทอย น้าฝนก็อยู่รถดำนะครับ แล้วก็ เอส พี อาร์ คันหนึ่ง มีแต่ทีมงานตัวเองครับมาวันนี้ เอารถบ้านมาครับ ปกติเจ้า เอส เค สองร้อยนะครับ เวลาเครื่องเย็นๆ สตาร์ทติดใหม่ๆครับ คือเริ่มทำงานใหม่นะครับ สตาร์ทติด มันจะมีอาการโหลดนะครับ มันต้องรอให้ปั๊มไฮดรอลิกร้อนขึ้นนิดนึงครับ อาการโหลดจะหายไป แต่นี่หายไปเลยครับ หลังจากที่มาจับ pressure ใหม่ คือสตาร์ทเครื่องอุ่นเครื่องนิดหน่อยครับ ประมาณห้านาทีก็ทำงานได้เลย ไม่ต้องรอให้ปั๊มร้อนเหมือนเดิมนะครับ ดินค่อนข้างเหนียวครับ เดี๋ยวพามาชมตัวแรงกัน เสาฝนครับ ชมเสาฝนจะขึ้นได้ไหม กลัวมันลื่นครับ ก็มีควันนิดหน่อยนะครับ เป็นตอนเที่ยงแล้วครับ นี้พักเที่ยงกินข้าวเสร็จ โอ้ มือชนแท็กตัวเอง เดี๋ยวคันเล็กจะถ่ายให้ดูตอนออกงานแล้วกันนะครับ เจ้าเสือน้อย เอส เค ร้อย เดี๋ยวจะรีวิวให้ดูทีหลังครับ คลิปนี้มารีวิวคันสองร้อยก่อน ก็เสียตินนะครับ แนะนำมาให้ช่างวินมาจับ pressure ให้ น่าจะไปเอาดินอยู่ตรงโน้นครับ วิ่งใกล้ๆครับ วิ่งสองเกียร์ งานทอยครับ ผมไม่เยอะเท่าไหร่ครับ แต่เอาระดับสูง คุณตาก็มาคุมงานนะ เป็นที่ฝรั่งนะครับ ฝรั่งจะมาทำบ้านสวนอยู่ที่นา หวานเจี๊ยบเลยฮะ งานทอยประหยัดน้ำมัน อันนี้ก็เหมาเอาครับ ดินก็ประมาณคิดว่าร้อยกว่าเที่ยวครับ เกี่ยวข้าววิ่งข้าวนะครับ รถดำส่วนมากไปขนข้าวกันครับ ทางเราก็ไม่มีรถเกี่ยวครับ เลยได้มาวิ่งดิน พอดีมีงานเข้าเลย ก็ยังดีครับ ที่ยังมีที่ให้ขุดอยู่ครับ เพราะว่าหลายพื้นที่ยังเปียกน้ำชุ่มอยู่เลย เกี่ยวข้าวเสร็จก็ต้องรอดินแห้งอะไรอีกนะครับ กว่าจะได้วิ่ง เรียบร้อยนะครับ ก็ระบบประมาณนี้ครับ ไม่มีโหลดนะครับ จวดทั้งสองคันเลย
ทำงานหาเงินหมานหมานเนี่ยบันเสียเงินแล้วได้มาเยอะกว่าเดิม
<laughs> ออกงานครับ ก็ขอบคุณช่างวินครับ วันนี้เดินทางกลับสุรินทร์เลยป่ะพี่หรือไปต่อไหมครับ
ครับ กลับเลยครับ กลับเลย
กลับเลยนะครับ
ครับ
ใครที่อยากตั้งเฟชเชอร์นะครับ หรือซ่อมแมคโครก็ติดต่อหาช่างวินได้เลยครับ มีช่องทางการติดต่อเบอร์โทรไหมครับ
ครับผม ครับก็ศูนย์แปดสามสามหกห้าห้าสามหนึ่งห้า
โอเคครับ ก็ติดต่อเบอร์นี้ได้ครับ ถ้า เอฟ ซี รับชมอยู่นะครับ ก็ระบบก็ประมาณนี้นะครับ
บริการถึงที่
เดี๋ยวคันเล็กจะไปถ่ายให้ดูวันหลังนะครับ เดี๋ยวตอนออกงาน โอเคครับ ก็เดินทางกลับปลอดภัยครับผม สวัสดีครับ
ครับครับ ครับ